สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวหมกปลาเด้อ หมกปลาขาว นี่ปลาขาว ปลาขาวบ้านเฮา ส่วนผสมก็มี ตำหอมแห้ง กับพริก กับตะไคร้ เครื่องผสม เอาเกลือใส่จักหน่อย ให้มันเค็ม แล้วก็มีน้ำปลาแดกต้ม อย่ามันเค็ม มีผักกะแยง แล้วก็ผักชีลาว แล้วต้นหอม เอาไข่ใส่พร้อม ไข่กับไข่เป็ด ไข่ไก่มันเบิดแล้ว พวกนี้มันเข้ากัน ทุบไข่ใส่ ไข่ไก่ ไข่เป็ด แม่ว่ามันไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่เป็ด ไข่เป็ดสองลูก เข้ามันเข้ากัน วันนี้ก็จะเอาชูรสใส่ ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย ผงนัว เดี๋ยวก็แล้วแล้วนี่สองหมก มันไก่มันไก่ เดี๋ยวสองหมกสุดท้ายแล้วนี่ อาชิมุนต้องหมกหน่อยมันจะสามอันอย่างละสามตัว อย่างละสามตัว แต่เพิ่นก็บ่เข้าบ่เข้า หมกบ่ใหญ่ดอกซุมนี่สองหมกนี่ <coughs> เดี๋ยวสองหมกน้อยๆ อันนี้หมกสุดท้าย เออ หมกน้อยๆ หมกเล็กๆ หมกน้อยๆ เอาเจียวใส่น้ำ มันจะหมกอยู่ เอาเจียวใส่พร้อม นี่ก็บ่เข้านี่ โอ้ บ่ได้ ต้องเฮ็ดจั่งซี้มันจั่งอยู่ แล้วแล้วบัดนี้ แปลว่าสุดสิ้นแล้วที่ห่อหมก บัดนี้ก็สิเอาไปนึ่ง หมกแล้วแล้วได้หกห่อ ได้หกหมก หมกน้อยหมกใหญ่ เท่านี้ล่ะเด้อจ้า อย่าลืมคลิปหน้าติดตามเนี่ยล่ะ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เท่านี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามเด้อ